ทักทายกันเด้อปัวหาบสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะ จากคุณตุ๊ก ปอตกปอตกอิหยัง คนเอื่นว่าจะได้เกาะ โปรตุเกสบอก ประเทศ ประเทศนอกเนาะจ้ะเนาะ
ตุก ตุกโปรตุเกส
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แวะมาเพิ่มพลังบวกให้แม่น้องแจ้มเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ
คุณตุ๊ก คุณตุ๊กโปรตุเกส
แม่น้องแจ้มช่องน้อยๆเด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยๆ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ส่งให้ค่ะ จ้าสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณใจกดกอดสติกเกอร์สู้ๆเนาะค่ะ เฮียดอนกับสวัสดีค่ะเนาะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย สติกเกอร์ขอบคุณค่ะ เอาเสือบ่นอคุณตุกจ้า ว่าจะเอาเสือบอกแม่น้องแซมได้เด้อ แม่น้องแซมใส่ให้เนาะค่ะเนาะสิบหกล้านดวงตาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณดวงใจกดกอดสีแดงสวยๆมอบให้แม่น้องแชมใจรัก น้อยอยากกินง่ายอยู่ง่ายเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่น้องแชมก็อยู่กรุงเทพเนาะ ทำงานอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นไลฟ์เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาเปิดค่าการมองเห็นจักหน้อยเนาะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายเพิ่มพลังบวกให้กันได้เด้อทุกท่านเนาะค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากคุณตุ๊ก ทางคุณหนาวอยู่บ่เนาะค่ะเนาะต่างประเทศยังหนาวอยู่บ่จ้า มื้อนี้ร้อนหลายๆจ้ะ สงกรานต์แห่งสิฮ้อน ขอบคุณสิบสามล้าน ดวงตาวิเศษเนาะค่ะ คุณตู้ อืม อืม
คืออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยายแดง ไปทั่ว ที่ขัดเงารถ สวัสดีค่ะ ขยันจังเลยเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไปซื้อขนม
คุณภาษาอังกฤษ สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ
แม่ให้กี่บาท ให้กี่บาท
ยี่สิบบาทแล้วก็พอ
ให้สิบบาทเองอยาก
บัตรบัตร
อยากไปซื้อ
ได้แหละกระเป๋าหนึ่ง
นั่นเป็นหอยไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ยายแดงสวัสดีจ้า
เราต้องใบเลยนะ
จากคุณตุ๊ก สวัสดีเด้อค่ะ สิบแปดล้านดวงตา วันนี้ดวงตาแม่น้องแชมเยอะนะคะ คุณตุ๊กสวัส